อีกหนึ่งศิลปินมากฝีมือนะครับ ปุ๊ อัญชลีขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเพลงจะไม่ทิ้งกันที่ได้นักแต่งเพลงฝีมือดีนะครับอย่างพี่บอย โกสิยพงษ์นะครับเขียนเพลงนี้เพื่อส่งต่อกำลังใจให้ชาวไทยสู้กับภาวะวิกฤตของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะซึ่งเจ้าตัวก็บอกครับว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆเพราะถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่แต่เมื่อฟังแล้วจะได้รับกำลังใจเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
ผมดีใจตอนแรกพี่ไม่รู้เลยโปรเจกต์นี้เขาเอ่อบอกแจ้งพี่แค่วันเดียวแล้วก็บอกพรุ่งนี้เข้าอัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะพี่ก็ดีใจว่าก็ไม่รู้เลยถามเขาเขาก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์อันนี้แหละที่จะไม่ทิ้งกันจะส่งกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนแล้วก็ไม่ทันได้ถามหรอกมีใครบ้างอะไรหรือใครร้องบ้างก็รู้ว่าเออแค่เขาให้เราไปร้องสักประโยคเดียวก็ดีใจแล้ว
ท่อนที่พี่ปุ๊ร้องสื่ออะไรออกไปให้กับประชาชนพี่น้องเราบ้างครับพี่ปุ๊
ก็จากเนื้อเพลงก็จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอันนี้มันก็ ประโยคแรกมันก็ เข้าใจไหมฮะ
ครับ
คือทุกคนรู้สึกเลยว่าคือไม่รู้จริงๆอ่ะ ทุกวันทุกวันมีแต่ข่าวมีแต่อะไรสิ่งที่เรานึกไม่ถึงแล้วก็มีแต่ความวิตกกังวลอยากให้ไปฟังตรงนี้เลย นะคะมันเห็นภาพมันเห็นความหวังด้วยกันมันเห็นถึงความรักมันเห็นถึงว่าเรายังมีกันอะไรอย่างเงี้ย ไปฟังเลยว่าเออมีแสงแสงดาวก็ยังล้อมจันทร์ที่มืดอ่ะ
ครับ
คนเขาคิดได้ไงไม่รู้ว่ามัน เคยฟังแล้วมันไม่คิดว่าฟังแล้วแล้วน้ำตามันจะไหลหรือมันจะรื้นขึ้นมาเนาะ
ครับไม่
เพราะว่าเราเผชิญสิ่งที่ ที่แย่มากๆพอฟังเพลงนี้แล้วมัน
ครับ
มันยกระดับของจิตใจขึ้นมาได้อ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ปุ๊ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ